บ่มีเวียกพี่น้อง มาปิดบักอึใส่แกงหน่อไม้ก่อน บักอึน้อยกับดอกมัน จั่งซี้ล่ะ บ้านนอกบ้านนา หากินหาอยาก หากินนำสวน จั่งบ่ได้ซื้อ แพงเงินไว้ซื้อเลข หากินนำสวน เงินก็แพงแหล้วตั่วเนาะ ซื้อเลข จวดโลด จวดอย่างเดียว
เราเลย
งวดนี้เราก็เซาซื้อ ใกล้สิฮอดเราก็ซื้อใหม่ หาเงินซื้อใหม่ เก็บเงินซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ความสุข ความสุขของเรา ความสุขเล็กเล็กน้อยน้อย อันใดมีความสุขก็เฮ็ดไปโลดพี่น้องเอ้ย แกงใส่หน่อไม้ ปลูกเองกินเองจั่งบ่มียาพี่น้อง ปลอดสาร ปลอดสารเคมีบ่ได้ฉีดยา ใส่แต่ขี้งัว ใส่ขี้งัว โอ้ย ใส่ล่ะ บักอึเต้น
อยากรู้ไหม ละมาตา
อ่อมใส่เขียดเนาะพี่น้อง อ่อมใส่เขียดจ่า เขียดโม้ แซ่บ อ่อมใส่หอย มื้อหน้าสิอ่อมใส่บักหอยพี่น้อง หอยจูบ พี่น้องได้หยังกินแลงน้อ มากินนำกันเด้อแกงหน่อไม้ อ๊อเจ๊าะน้อยน้อยเค็มเค็มหน่อไม้หน่อหนึ่ง สับมา มาจ้ำนำกันเด้อ สิแกงท่า นึ่งข้าวท่า บ่ต้อง บ่ต้องพายติบข้าวมา มาแต่เจ้าของ มาแต่ตัว มาแต่ตัวกับหัวใจ
ที่มา
มากินข้าวแลงนำแม่ใหญ่เด้อ
ว่าอันไหนล่ะแม่ ผมใจ ยิ่งสี
กินข้าวนำแม่ใหญ่เด้อพี่น้อง
โอ้ยโลก เลิก
เขาเจ้าว่าแม่ใหญ่นั่น
สา
เขาเจ้าว่าแม่ใหญ่แก้วเป็นบ้าเฮ็ดแต่คลิปเลาว่า เขาเจ้าว่า โอ๊ย ก็ช่างบ่รู้เนาะ ข้อยเป็นบ้าแต่ก่อนเฮ็ดคลิปพู้น แต่ก่อนเจ้าเว้าพู้น <laughs> พึ่งรู้ว่าข้อยเป็นบ้า ความสุขของข้อย ได้คุยกับพี่น้อง ได้เฮ็ดคลิป แค่นี้ก็สุขใจแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ หมู่เขารำคาญเขาเจ้าก็สิบล็อกหนีจากเบิดล่ะเนาะ หมู่ก็ดาย ลงคลิปดู๋หลาย มื้อละหลายหลายคลิปเนาะ ผู้ใดเบื่อก็บล็อก ผู้ใดเบื่อเขาเจ้าก็สิบล็อกแหล้วเนาะ
ลงเรียบร้อย อย่างนี้เราก็จับปลาได้
ลงดู๋ดีแท้คลิปเขาเจ้าว่า ชีวิตจิตใจข้อยเนาะ
ไม่มี
ข้อยก็ลงไปจั่งซี้ล่ะ
ไม่มีเรื่องชีวิตอยู่
ความสุข
มึงไม่สักที หาย
วงการนี้เข้าแล้วออกบ่ได้
ยานอวกาศ โลกา ยานอวกาศ
ทำไปแล้วมีความสุขเราก็ทำ
เอาตัวไปที่
ข้อยก็อายคนเป็นอยู่เดะ ข้อยยังเป็นคนเรียบร้อยอยู่
เป็นเป็น วาย
เป็นคนเรียบร้อย คนเรียบร้อยข้อยก็อายคนเป็นเป็นเฮ็ดคลิปก็ดาย อายอยู่เดะพี่น้อง คนเรียบร้อย คนเรียบร้อยอยู่ อายอยากอาย เฮ็ดคลิปก็ได้ ความสุขของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วบ่เดือดร้อนไผเราก็เฮ็ดไปโลด บ่ได้เดือดร้อนไผดอกเฮ็ดคลิปนั่นน่ะ ม่วน เฮ็ดแล้วมันม่วนเราก็เฮ็ดไปโลด
แล้วก็
ความสุขแต่ละคน บางคนก็กินเหล้าก็มีความสุข บางคนสูบยาก็มีความสุข บางคนได้กินข้าวกับหมู่หลายหลายคนก็มีความสุข บางคนได้เฮ็ดงานก็มีความสุข
พูด
แต่ชีวิตของข้อย เที่ยวข้อยก็บ่มีความสุขดอก ข้อยมีความสุขที่ได้อยู่ อยู่บ้าน อยู่นา อยู่กับครอบครัวนี่ล่ะ เฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ถ้าสิให้ไปเที่ยวรอบโลกจั่งซี้ก็บ่ไป ยายบ่มัก มานั่งฝอย อั่น ปอก อั่น เปียกบักอึซื่อซื่อก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ มาเว้าดู๋แท้แม่ใหญ่นี่ติ เว้าก็เฮ็ดอยู่นี่ มือเฮ็ดอยู่ เว้าไปนำเฮ็ดไปนำ อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อ มามั่ง มานั่ง มานั่งฟังข้อยเว้าแหน่นี่ ข้อยจ่มอยู่ผู้เดียวนี่
ผู้หัวของหัว
เว้าไปเฮ็ดไปน่ะ เห็นบ่แล้วล่ะ แล้วแล้ว ไปแกงหน่อไม้เด้อบาดนี้ ไปแกงหน่อไม้กันจ้า ฟดแล้วพี่น้อง ตอนเอาใส่บ่ให้เบิ่ง <laughs> จักแกงหน่อไม้หรือว่าแกงบักอึ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ แต่แซ่บคือเก่า ท่าให้มันสุกจ้า แซ่บบ่จ้า นี่ปรุงลงมาแล้ว รั่วรั่วเลย จักแกงบักอึหรือแกงหน่อไม้ดอก บักอึหลายกว่าหน่อไม้ แซ่บแซ่บจ้า